เก๋ไก๋ทำโซเชียลระอุกับชุดทำบุญที่ไม่ถูกใจชาวเน็ต สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประจำวันนี้ ดิฉันชื่อผู้ประกาศค่ะ รับหน้าที่นำเสนอข่าวสารและประเด็นที่น่าสนใจให้กับทุกท่านค่ะ มีประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลมีเดียที่ได้รับความสนใจและถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก นั่นก็คือกรณีของยูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างเก๋ไก๋ณัฐธิชานามวงศ์หรือเก๋ไก๋ สไลเดอร์ ที่ตกเป็นเป้าวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับการแต่งกายเข้าวัด จนเกิดคำถามและข้อถกเถียงในสังคมว่า อะไรคือความเหมาะสมและขอบเขตของการแสดงออกส่วนบุคคลในพื้นที่สาธารณะและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงรายละเอียดของเรื่องนี้กันค่ะ จุดเริ่มต้นของประเด็นนี้มาจากคลิปวิดีโอที่เก๋ไก๋ไปทำบุญและตีระฆังที่วัดแห่งหนึ่ง สิ่งที่ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์คือชุดที่เธอสวมใส่ ซึ่งเป็นกางเกงรัดรูปสีน้ำตาล ที่หลายคนมองว่าคล้ายกับชุดออกกำลังกาย ชาวเน็ตจำนวนมากต่างแสดงความคิดเห็นในเชิงลบ โดยระบุว่าการแต่งกายลักษณะนี้ไม่เหมาะสมกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างวัด และเป็นการไม่ให้เกียรติต่อวัฒนธรรม และประเพณีอันดีงามของไทย เสียงวิพากษ์วิจารณ์มีหลากหลายมุมมองค่ะ บางส่วนมองว่าแม้จะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่เมื่ออยู่ในที่สาธารณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ที่มีความสำคัญทางศาสนา การแต่งกายควรคำนึงถึงกาลเทศะ และความรู้สึกของผู้อื่นด้วย ชุดที่รัดรูปจนผอยสรีระมากเกินไป อาจสร้างความรู้สึกไม่สบายใจให้กับผู้ที่พบเห็นได้ นอกจากนี้ยังมีการเปรียบเทียบกับหลักปฏิบัติทั่วไปที่คนไทยส่วนใหญ่มักจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สุภาพเรียบร้อย เช่น เสื้อมีแขน กางเกงขายาวหรือกระโปรงยาว ไม่รัดรูป หรือบางเบาจนเกินไป เมื่อเข้าวัด ในทางกลับกันก็มีบางความคิดเห็นที่ออกมาปกป้องเก๋ไก๋ โดยมองว่าการแต่งกายเป็นสิทธิส่วนบุคคล ตราบใดที่ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ก็ไม่ควรถูกตัดสิน อีกทั้งยังมีการตั้งคำถามว่าขอบเขตของความเหมาะสมอยู่ตรงไหน และมาตรฐานการแต่งกายเข้าวัด ควรมีความยืดหยุ่นมากน้อยเพียงใดในยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ประเด็นเรื่องการแต่งกายเข้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือมันสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางความคิดและมุมมองในสังคมปัจจุบันค่ะ สำหรับหลายคน การแต่งกายคือการแสดงความเคารพต่อสถานที่และต่อผู้อื่น ในขณะที่บางคนอาจให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและความเป็นอิสระในการเลือกแต่งกายมากกว่า ประเด็นนี้ทำให้เรากลับมาตั้งคำถามถึงการปรับตัวของสังคมและศาสนาในยุคดิจิทัล การสื่อสารที่รวดเร็วผ่านโซเชียลมีเดียทำให้ทุกการกระทำของบุคคลสาธารณะถูกจับจ้องและวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างกว้างขวาง และอาจนำไปสู่ดราม่าได้อย่างรวดเร็วค่ะ สิ่งที่เราเรียนรู้จากเรื่องนี้คือการตระหนักถึงกาลเทศะยังคงเป็นสิ่งสำคัญในสังคมไทย แม้ว่าโลกจะเปิดกว้างและยอมรับความหลากหลายมากขึ้น แต่การแสดงออกในที่สาธารณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ที่มีความอ่อนไหวทางวัฒนธรรมและศาสนา ควรคำนึงถึงบริบทและความรู้สึกของผู้คนส่วนใหญ่ด้วยค่ะ ไม่ว่าความคิดเห็นของท่านจะเป็นเช่นไร ประเด็นของเก๋ไก๋กับการแต่งกายเข้าวัดนี้ ได้จุดประกายให้เกิดการพูดคุย และทบทวนถึงเรื่องของความเหมาะสม และการเคารพซึ่งกันและกันในสังคม ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงพลนวัตของสังคมไทยที่กำลังเคลื่อนไปข้างหน้า พร้อมกับรักษารากฐานทางวัฒนธรรมค่ะ